กิจกรรมด้านเด็กและสตรีนะคะที่เราทำเป็นประจำทุกปีก็คือค่ายครอบครัวนะคะที่พาเด็กมาทำกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ก็คือครอบครัวอบอุ่นก่อนก็คือเชิญผู้ปกครองนะคะเด็กมาร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนก็สอดแทรกในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ของเด็กของครูว่าเราจะทำยังไงในชุมชนนะคะแล้วก็ให้รู้บทบาทว่าแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างต่อครอบครัวนะคะแล้วก็มีกิจกรรมก็คือในเรื่องของการไปทัศนศึกษาร่วมกันก็คือกิจกรรมเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ว่าชีวิตนอกตำบลนอกเขตตำบลเนี่ยเรามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำงานด้านสตรีคือให้ผู้ชายเขาเรียนรู้ว่านอกจากการสร้างถนนหรือกิจกรรมที่ธรรมดาคนอื่นเขาทำกันเนี่ยถ้าเรามาเน้นในเรื่องของเด็กครอบครัวหรือการช่วยเหลือ การจัดสวัสดิการสังคมอย่างเงี้ยค่ะก็จะเยอะขึ้น